สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวกันย์นะคะ คนมีคู่คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุย ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คนโสดสนิทไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายค่ะ เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แม่หมอเปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle นะคะ เพื่อนๆชาวกันย์เดือนพฤศจิกายน สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรกมาเลยค่ะ Believe in Magic นะคะ เชื่อในเวทมนต์อ่านะคะ Journey of uh, by Moonlight จะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของคุณเองนั้นนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง ในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนอาจจะมีการอธิษฐานขอพรนะคะ ดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในภพสุภะนะคะ ที่แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะ ครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ศาสนาความเชื่อนะคะ ดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็เจ้าเรือนพันธุของคุณนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็เป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งนะคะ ที่ชาวกันเองค่ะ จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ กับศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเอ่อ passion and pleasure ค่ะ Savor your life ในเดือนนี้ ในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระพุธ เอ่อโคจรเข้ามาเอ่อมาอยู่ที่ราศีพิจิกเรียบร้อยแล้วนะคะแม่หมออัดคลิปในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เป็นช่วงที่ดาวพระพุธเดินเข้าสู่ราศีพิจิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปร่วมกับดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระเกตนะคะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานนะคะ เอ่อเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีบนท้องฟ้าด้วยนะคะ ที่เขาเป็นคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นดาวศุกร์และดาวพุธตรงนี้นะคะ ในภพเรือนที่สามสำหรับลัคนาราศีกันย์ค่ะ เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนะคะ พิเศษทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าอุดมนรเกณฑ์จร ที่บ่งบอกถึงความมีเสน่ห์นะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร สาชาคือ communication การสื่อสาร สาชาคือเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานคือการเดินทางระยะใกล้ญาติพี่น้องนะคะ เกตคือเอ่อเกตอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนสูงอายุคนเฒ่าคนแก่นะคะ ญาติพี่น้องตรงนี้อาจจะเข้ามา สนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับชาวลัคนาราศีกันได้ด้วย จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เจอนะคะ ญาติญาติหรือญาติพี่น้อง พี่ๆน้องๆอะไรพวกนี้ค่ะ เอ่อ ได้มีโอกาสค่ะที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ภพเรือนต่อมาค่ะ คือภพเรือนที่สิบค่ะ Ten House Ten House ก็คือเอ่อภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ซึ่งดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธ เป็นดาวเดียวกันนะคะ กับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ เมื่อโคจรอยู่ตำแหน่งที่ดี ภพเรือนที่ดี บ่งบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับการงานที่มีการราบรื่น คุยคล่องนะคะ ประสานติดต่อเจรจาอะไรนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะติดติดขัดขัดนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เล็งกับพระราหู แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าบางท่านที่มีพื้นดวงตั้งรับที่ไม่มีคู่ศัตรูเลย ไม่มีการทำมุมถึงจากคู่ศัตรูบอกเลยว่าในการเจรจาเรื่องงานไหลลื่น ราบรื่น คล่องนะคะ คล่องมากขึ้น มีโอกาสที่ชาวกันนะคะ จะได้รับการ เอ่อ ได้รับโชคลาภบางสิ่งบางอย่าง อ่า นะคะ โชคลาภบางสิ่งบางอย่าง จากอิทธิพลของดาวในเดือนนี้นะคะ อืม ทีนี้ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คือไพ่ The Lovers ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ตัวตนเป็น Lovers เรามีความสุขมากขึ้น เราแฮปปี้มากขึ้น คลิปนี้เป็นคลิปของคนมีคู่ ดาวประจำตัวคู่ครองของคุณคือพฤหัสบดี ตอนนี้เดินถอยหลังนะคะ อยู่ในภพสุภะเนาะ แสดงว่า ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีเดทมี Tower แต่มีสองถ้วย แปลว่าอะไรมันอาจจะ สำหรับเพื่อนๆ บางคู่ที่คบกันคุยกันมานานแม่หมอมองว่าคู่นี้เป็นคู่ที่อาจจะเคยเดินจากกันไป แต่ก็มามาหายหาย มันมีเหตุที่คู่ครองของคุณอาจจะมีลักษณะที่หงุดหงิดง่ายก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนี้ค่ะ เหมือนกับเขาอาจจะทำอะไรแบบปุบปับเขาก็ทำเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านคนรักของคุณจะมีบุคลิกที่เปลี่ยนไป เพราะว่าเขาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูในภพสุภะ สุภะแปลว่าต่างประเทศ คนรักของเพื่อนชาวกันบางคนเองนะคะ อาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลแต่ณเดือนนี้ ดาวพฤหัสบดีเริ่มถอยหลังนะคะ ตั้งแต่ สาม ตุลาคมเนี่ย ไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม วัน จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง มันแปลว่าอะไรคะ มันแปลว่า อ่ะ เห็นไหม มันมีไพ่สองถ้วยอยู่ แม่หมอมองว่าในลักษณะของไพ่สองถ้วย บ่งบอกถึงคนไกลอาจจะมีโอกาสหวนกลับมาได้ สำหรับใครที่คนรักคู่ครองของคุณ เดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ อาจจะมีโอกาสที่เขาอ่ะ เอิ่ม อาจจะมีการพักพักร้อนหรือพักเบรกค่ะ แล้วก็เดินทางกลับมาบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ แม่หมอมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งอ่ะถ้าใครที่เป็นชาวกันและรับชมคลิปแม่หมอแม่หมอจะยกตัวอย่างคู่นี้ เพราะว่าคู่นี้ตอนนี้นะคะ สามีของรุ่นพี่ที่ลัคนากันเนี่ยเขากำลัง plan นะคะ จองตั๋วเครื่องบินกลับบ้าน อืม เขาไปทำงานนะคะที่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นประเทศที่มีการทำสงคราม อ่านะคะ เอ่อทีนี้ตอนนี้ก็เหมือนจะแบบมีการเหมือนจะมีสงครามเริ่มเริ่มคุกรุ่นเนาะเออเขาก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวลองกลับมาดีกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยประมาณนี้ เออเขากำลังหาตั๋วเครื่องบินกลับเนี่ยอันนี้จะเป็น energy แบบนี้นะคะที่ดาวประจำตัวคู่ครองเขาถอยหลังแต่ว่าเขาถอยเขาเป็นอย่างนี้นะคะแม่หมอไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆชาวกันย์ที่มีคู่อยู่เนี่ยจะมี energy แบบนี้ไหมแบบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปถ้าเป็นคนคุยจะเป็นเหมือนแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แต่ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันจริงจังแล้วไปทำงานอยู่คนละถิ่นเนี่ยมันจะไปไปมามาอย่างนี้ค่ะเพราะว่าพฤหัสเนี่ยเดินผิดปกติตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ตั้งแต่ต้นปีถ้าจำไม่ผิดนะคะวันต้นปี อ่า ซึ่งคู่นี้เขาก็จะเดินทางเนาะมีช่วงหนึ่งที่เขากลับมาอยู่ไทยแล้วอยู่สักพักหนึ่งพอพฤหัสย้ายเข้าสุภาพปุ๊บเขาก็เดินไปอีกเดินทางไปอีกรอบหนึ่งแต่เป็นคนละประเทศนะคะตอนนี้เขาไปเกาหลีอ่ะตอนนี้เขาไปอีกตะวันออกกลางนะคะอ่ะอย่างนี้ <laughs> นะคะเขาเขาก็จะแบบอ่ะยื้อยื้อยักยักอย่างเงี้ยค่ะทีนี้แต่เรามองเห็นถ้าเป็นคนคุยเป็นคนคุยกันคนคุยกันก็ยังคงคุยอยู่แต่ว่าจะคุยบ้างไม่คุยบ้างช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบ สุภาพแปลว่าการเรียนต่อระดับสูงคนรักของคุณอาจจะมีการเดินเดินทางเรียนต่อไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะมีอีกคู่หนึ่งเหมือนกันที่น้องเขาเดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะแฟนของเขาพฤหัสคือดาวหมอดาวบุญนะคะดาวครูบาอาจารย์สิ่งเอ่อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะคือเอ่อคือแพทย์หมอพยาบาลนะคะ น้องคนนั้นเขาเป็นนักจิตวิทยานะคะอ่าเพราะว่าเป็นราศีมีนใช่ไหมนะคะ spiritual เขาเป็นคุณหมอทางด้านจิตวิทยานะคะทีนี้ เอ่อไพ่บ่งบอกถึงทำไมต้องยกตัวอย่างเพื่อให้เราเห็นภาพข้อของกันน่ะจะค่อนข้างชัดเจนสองถ้วยกับ King of Cups เรามองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันยังเหนียวแน่นอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีเหตุที่ เหมือนคุณทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเหมือนคุณทั้งคู่อาจจะมีการแบบ จะต้องโยกย้ายหรือจะต้องห่างไกลบางสิ่งบางอย่างเพื่อนนึกออกไหมประมาณนี้นะคะแต่เรามองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ Tower ทำงานให้คนไกล รู้สึกว่าอยากจะกลับมาคุยมากขึ้นอย่างนี้ค่ะก็เป็นไปได้นะคะเราไปดูพลังงานในฝั่งของเขากันตัวตนเห็นไหมตัวตนเป็น lovers เพราะเรามีเสน่ห์ค่ะพุธศุกร์อยู่ด้วยกันนะเป็นการเจรจาราบรื่นและมีเสน่ห์น่ารักนะคะเนื้อหอมไปที่ไหนใครก็อยากคุยด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเนาะนะคะตัวตนของเขานะคะพลังงานในฝั่งของเขามี Empress แปดดาบเด็กถือดาบ King ถือถ้วยแล้วก็ไพ่หกไม้เท้านะคะ เอ่อ ในฝั่งของเขานะคะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกดีมากๆคุณอาจจะเป็นแม่ของลูกเขาพ่อของลูกเขาก็ได้นะคะบางคนแต่งงานกันแล้วแหละนะนั่นเองคือเขาก็จะค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณนะคะแล้วก็รักคุณมากๆในขณะเดียวกันเขาก็มีความเครียดวิตกกังวลไม่สบายใจเหมือนกันนะคะแปดดาบอึดอัดนะคะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเด็กถือดาบเป็นลักษณะของคนที่อาจจะคิดมากหรืออยู่ในสภาวะตอนนี้ของความสัมพันธ์ที่อึดอัดเหมือนกันถามว่าทำไมต้องอึดอัดตอนนี้นะคะการลัคนากันนะคะมีดาวพระราหูเล็งลัคนาอยู่เป็นเจ้าเรือนอริเนาะส่วนเขานะคะชิ่งสองพระราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศทับลัคนา มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าเป็นในลักษณะของคนที่คิดมากนะคะคำว่าวินาศคิดมากเป็นกังวลส่วนอริเนี่ยจะชัดเจนเนาะ ชัดเจนเลยนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับอ่ะการอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคเนาะในเรื่องเกี่ยวกับ อ่ะอริแปลได้สองอย่างหนึ่งศัตรูซึ่งซึ่งหน้าสองอริแปลว่าสุขภาพ บางคนมีปัญหาสุขภาพนะคะซึ่งพี่ท่านนี้นะคะเพิ่งไปรับการผ่าตัดนะคะที่ เอ่อภายในนะคะของผู้หญิงมาเหมือนกันนะคะในช่วงที่ผ่านมา อันนี้คือไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคนนะคะมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลด้วยนะคะแต่บางท่านที่แม่หมอรู้จักท่านนึงก็ไม่ไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้อะไรนะคะก็ยังทำงานปกตินั่นเองนะคะ เอ่อคิงถือถ้วยนะคะหกอ่าหกไม้เท้าเนี่ย เรามองว่าตัวของเขาอาจจะมีความคิดมากมีความวิตกกังวลดาวประจำตัวเขาถอยหลังดาวประจำตัวถอยหลังแปลว่ามันไม่เสถียร เบื่อ เซ็งนอยดาวหงุดหงิดง่ายท้อใจนะคะ ถ้าอยู่ไกลก็เลยอยากจะหันหลังกลับมาบ้านนะคะบางท่านไปทำงานเก็บเงินเก็บทองมาเนาะนะคะอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็อ่ะได้เงินมาพอสมควรแล้วนะคะก็กลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อนนะคะประมาณนี้ก็เป็นไปได้ หรือบางท่านช่วงที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะมีความหงุดหงิดใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ตัวการทำงานเนาะนะคะ ตอนนี้ดาวการเงินเขาก็เป็นนิดด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารสำหรับคนแต่งงานเป็นแฟนกันใช้เงินกระเป๋าด้วยกันเนาะคือเขาอาจจะมีความเครียดความคิดมากในเรื่องเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกระเป๋ากับเกี่ยวกับลูกหลานนะคะจ่ายเงินให้ลูกหลานนู่นนั่นเงินก็น้อยลงนะคะเพราะดาวการเงินเป็นนิด สิบสอง สิบเอ็ด สุภะ สุภะกระดุมพระเป็นนิดนะคะ แต่ก็ได้ตำแหน่งนะคะพิเศษของเขาเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่า อาจจะมีการจ่ายเงินไปกับลูกหลานนะคะมันอาจจะทำให้เขาคิดมากก็ได้นะคะหรือว่าลูกๆของคุณนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่อาจจะแพลนว่าโอเคกลับมาตั้งหลักหรือกลับมาทำในสิ่งที่เหมือนกลับมาบ้านเกิดหรือคนอยู่ไกลเนาะคนอยู่ไกลกลับมาบ้านเกิดหรือเอ่ออยู่นี่แหละค่ะแต่ว่าอาจจะกลับมาทบทวนกับตัวเองว่าจะไปเริ่มต้นลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะคะประมาณนั้นอ่ะทีนี้เราไปดูกันในฝั่งของคุณล่ะคะ เอ่อแม่หมอยกตัวอย่างให้เพื่อนๆชาวกันน่ะหลายตัวอย่างหรือหลายซีนารีโอเพราะว่าแม่หมอน่ะ ลูกดวงของแม่หมอช่วงนี้เป็นลัคนากันเยอะไม่รู้เป็นอะไรนะคะทักมามีลัคนากันเยอะเยอะมากนะคะในช่วง ในช่วง สองสาม เดือนนี้เป็นลัคนากันเนาะ แล้วก็มีลัคนากุมด้วยนะคะ ตอนนี้มันจะมีเกณฑ์เนาะที่ดาว ที่ที่ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงสองดวงทำมุม ต่อลัคนาของสี่ลัคนาราศีนะคะที่เป็นเจ้าภาพคือกันมีนนะสิงห์แล้วก็กุมนะคะสิงห์กับกุมเขาจะเป็นดาวเสาร์เนาะส่วนกันกับมีนเนี่ยจะเป็นดาวพระราหูนะคะ อ่ะขอดูพลังงานในฝั่งของคุณ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณค่อนข้างเต็มที่นะคะ ดาวศุกร์ที่เป็นอุดมนรเกณฑ์ของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งปรเกษตรศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยได้ตำแหน่งประประแปลว่าทำเพื่อผู้อื่นแปลว่าอะไรในในความมีเสน่ห์ของคุณนะคะคุณเองคุณก็ดูแลเต็มที่คุณอาจจะใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัวคุณอาจจะใช้จ่ายไปกับการดูแล เขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนอาจจะดูแลเขาบางคนอาจจะเปย์ก็ด้วยก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณน่ะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีค่าต่อใจคุณมากๆเดอะซันพอมันมีค่าต่อใจคุณมากๆคุณก็พร้อมที่จะทุ่มเทนะคะบางคนชาวกันโหทุ่มเทมากๆเลยในขณะเดียวกันในใจลึกๆคุณก็มีความคิดมากมีความวิตกกังวลเหมือนกันสำหรับคุณคุยคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณค่อนข้างคุณค่อนข้าง happy แต่ในความ happy นั้นมันทำให้มันยังมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างอยู่เพราะมันไม่มีสถานะเนาะนะคะเนี่ยอาจจะไม่มีสถานะก็ได้คนคุยไม่มีสถานะแต่ถ้าเป็นแฟนกันน่ะ เป็นแฟนกันที่มีสถานะชัดเจนเนาะนะคะมันเหมือนกับในใจลึกๆคุณรู้สึกคิดมากเพราะดาวประจำตัวคุณอยู่ร่วมกับดาวพระเกตนะคะที่บ่งบอกถึงความวิตกกังวลใจ รวมถึงราหูเล็งลัคนาด้วยนะคะก็จะมีความหงุดหงิดใจหรือว่ามีความวิตกกังวลใจในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรักนั่นเองนะคะ มีพลังงานของ The Tower แล้วก็สองไม้เท้าค่ะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์เนี้ยมันมันงอนแง่นอยู่เหมือนกันนะคือ แม่หมอมองนะ Tower มาบ่อยดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำงานเล็งอยู่ใช่ไหมรวมถึงดาว Tower ก็มาบ่อยคือมฤตยูนะคะที่อยู่กับร่วมกับดาวประจำตัวของเขาแม่หมอก็เลยมองว่าตัวคุณเนี่ยถามว่าคุณมีความสุขไหมเรามองว่าคุณมีความสุขกับตัวเองคุณมีความสุขได้ตัวของคุณเองนึกออกไหมคะ และสิ่งที่คุณยึดยึดยึดติดยึดไว้ถ้าใครที่มีลูกด้วยกันคุณอยู่เพราะลูกของคุณคุณอาจจะอยู่เพราะลูกของคุณก็ได้หรือคุณอาจจะทำเพื่อ คนที่คุณรักในในความสัมพันธ์นี้นะคะบางคนอาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะอ่า ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นนะคะมันจะเป็นลักษณะที่ว่าตัวของคุณเองเนี่ย คุณแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะเต็มที่แต่ แต่นะคะสองไม้เท้ามันมีความห่างไกลกันในเรื่องของระยะทางที่คู่ของคุณอยู่สุภะเนาะ สุภะถ้าไม่ได้ไปบวชเพื่อนๆสุภะคือการบวชได้ด้วยนะสุภะถ้าไม่ได้ไปบวชอ่ะมันก็คือในลักษณะที่เป็นการเรียนต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเออหรือไปทำงานต่างประเทศเนาะเพราะว่าแปลแปลว่าทางไกล คือคำว่าสุภาพมันชัดเจนในการขยายความคำว่าต่างประเทศอ่ะเออมันจะมีสามเรือนเนาะ มีวินาศมีมรณะมีสุภะแต่สุภะนี้ค่อนข้างชัดเจนกว่าเพื่อนนะคะในในภพเรือนที่แปลว่าต่างถิ่นที่ต่างประเทศทีนี้สองไม้เท้ามันคือความห่างไกลกันบางทีคุณก็เหงา นะคะ คุณเหงา คุณคิดถึงเขา เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณจะรู้สึกถึงความเหงาในใจลึกๆนะคะ บางความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ แม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ emotional ภายในที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ มัน มันไม่ค่อยมั่นคง คุณอาจจะมองว่า เขาอาจจะไม่ค่อยมั่นคงก็ได้นะคะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรคะ อัศวินถือดาบ สองถ้วย Temperance The Lovers The Hangman ค่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากสำหรับเขานะ ตัวเขาอาจจะต้องไป ต่อสู้แข่งขันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนาะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจมีการเดินทางไกลบ่อยครั้ง หรืออยู่ต่างถิ่นจากคุณ อยู่ห่างจากคุณ แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวของเขาเองก็กำลังคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Lover แล้วก็นึกถึงเรื่องของความรักด้วยนะ ชิ่งสองตัวเขาเข้าสหัชชะเนาะ ทีนี้ถอยหลังแปลว่าจะหันกลับมาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้ว นะคะ แปลว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังใช้ความคิดนะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ การงานของเขาว่าเขาจะ เขาจะ ทำงานอะไรต่อไปดี อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นชิ่งสองมันคือ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาครองสองเจ้าเรือนของเขาเนาะ คือตัวเขาและงาน เพราะฉะนั้นตัวเขากับงานคือดาวเดียวกัน เมื่อถอยหลังแปลว่าเขาอาจจะหันหลังกลับมาทบทวนเรื่องงานที่เขาทำอยู่ณปัจจุบันก็ได้นะคะ เอ่อ หรืออาจจะมองไปในส่วนของการกลับมาทำสิ่งเก่าๆไหม เอางานเก่าๆมาทำไหม รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะ อ่า ก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย อยากจะกลับมา มีเวลาให้กับความรักมากขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ มีความไม่สบายใจอยู่ในใจลึกๆเหมือนกันนะคะ เรามาดูพลังงานเอาคำกันค่ะ อ่ะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวศุกร์ที่เป็นสามนะ ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนสหัชชะ เป็นปทุมเกณฑ์ด้วย และเป็นอุดมลเกณฑ์ด้วยนะคะ จะโคจรเดินหน้าไปพบเรือนที่สี่ เรือนพันธุนะคะ ได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง ดาวศุกร์เดินหน้าเข้าสู่เรือนพันธุในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ ตามไปด้วยดาวพระอาทิตย์ในช่วง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ วินาศ วินาศเนี่ยเขาจะเดินเข้าสู่สหัชชะนะคะ จากกระดุมพระ เอ่อ วินาศสหัชชะไปพบเจอกับตัวคุณพระเกศแล้วก็การงาน เล็งไปที่พฤหัสปัตตนิและพันธุ บางคนอาจจะมีโอกาสนะคะที่จะ เปลี่ยนแปลง อืม บางคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง บางคนมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินเยอะไปกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ห้าเหรียญ คือช่วงที่ผ่านมาเงินมันเยอะจริงๆ แต่ว่าเดือนนี้แม่หมอมองว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น <laughs> ควีนถือเหรียญมาแล้วจ้ะ อ่ะ มา มันจะค่อยๆดีขึ้นแล้ว บางคนอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้ นะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้ เพราะดาวศุกร์เป็นสุภาของคุณ สุภาคือที่พึ่ง คือผู้หลักผู้ใหญ่ คือคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ หรือผู้บังคับบัญชาที่โคจรมาที่บ้าน และได้ตำแหน่งมหาจักรมา มาใหญ่นะคะ ไม่ได้มาตัวเล็กๆ ควีนถือเหรียญมาเลยนะจ๊ะ อืม ควีนถือดาบ ในขณะที่ตัวของคุณเองก็มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์แล้วยังไงต่อแม่หมอ มีเสน่ห์แต่ทำไมมันมีไพ่ดาบล่ะ มันมีไพ่ดาบเพราะว่าในวันที่สิบห้า นะคะ ก่อนที่ผู้ใหญ่จะมาบ้าน ตัวของคุณจะเดินถอยหลังในภพเรือนการสื่อสาร ดาวประจำตัวเดินถอยหลัง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สี่ ธันวาคมประมาณ สิบเก้า วัน ดาวเราเป็นดาวเล็กเนาะ แม้ว่าจะถอยหลังแต่อยู่ในภพเรือนที่เรามีเสน่ห์ อยู่ในภพเรือนที่เราเราได้อุดมเกณฑ์นราจร ก็ต้องบอกว่าแม่หมอเชื่อว่าเพื่อนๆชาวกันสามารถที่จะเอาอยู่นะ เนี่ย สามดาบเจ็ดดาบ บางคนอาจจะไปได้ยิน ได้ยินบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดก็ได้นะคะ อ่า บางคนอาจจะ เอ่อ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ วินาศมาเจอพุธเนาะ อืม บางทีก็อาจจะได้รับได้ยินข้อความอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเสียใจก็ได้นะคะ เออ หรือแบบที่มันไม่เข้าหูเราอะประมาณเนี้ย หรือบางคนอาจจะมีการ เอ่อ บางคนอาจจะมีการหนึ่งสี่มันเป็นการเซ็นเอกสารอะถ้าพูดถึงเรื่องงานมันอาจจะมีการเซ็นเอกสารเรื่องงานอะ เปลี่ยนงานอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ อืม อย่าคิดมากนะคะ อยู่กับดาวพระเกตเนาะ Magician นี่คือไพ่ประจำตัวของดาวพุธนะ เก้าไม้ คิดมากค่ะ เป็นกังวล แต่ในเรื่องของแม่หมอมองว่าเพื่อนๆเอาอยู่ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานะอะไร แม่หมอเชื่อว่าเพื่อนๆมีตัวช่วย มีตัวช่วยที่ดาวพฤหัสช่วย ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แม่หมอมองนี้ การเงินมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ดาวพันธุที่ถอยหลัง สิ่งที่เราอยากจะได้มันอาจจะล่าช้านะคะ เช่นอยากจะซื้อของเข้าบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะล่าช้านิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นแต่ว่าแม่หมอเชื่อว่าสุดท้ายมันสำเร็จนะคะ เพราะดาวเราทีนี้เวลาดาวประจำตัวเดินถอยหลังสิ่งที่แม่หมอจะสื่อคือว่าการสื่อสารนะคะสาช้าคือการสื่อสารอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการสื่อสารเนาะนะคะเอ่อคือดูในดาวแบบนี้นะคะ มันตรีโกณถึงราหู เป็นในลักษณะของการไม่ต้องยุ่งกับใคร <laughs> ไม่ต้องยุ่งกับใคร คือคุยได้นะ แต่พยายามอย่าพูดเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ แม่หมอขออนุญาตประมาณนี้ ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ เมื่อดาวประจำตัวของคุณถึงกันนะคะ เล็งกันสามดาบ ดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวเสาร์เข้าสู่ภพเรือนอริถอยหลังมานานแล้วเดือนนี้เดินเป็นจะหยุดนิ่งนะคะ และจะเริ่มเดินหน้าเป็นปกติในภพเรือนอริ ปุตตะในภพเรือนอริแม่หมอมองว่าบางคนอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการต้องแก้ไขปัญหาให้กับลูกๆ ถ้าใครมีลูกด้วยกันนะคะ อ่า แต่ทีนี้ก็เขาก็น่าจะเริ่มแบบ อืม อ่ะอาจจะมีเรื่องที่เราต้องมาคุยกันช่วยช่วยกันแก้ปัญหานะคะ เรื่องเกี่ยวกับลูกหรืออาจจะใช้เงินนะคะ ไปกับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับลูกๆในครอบครัวสำหรับคนแต่งงานเนาะคนที่แบบมีลูกด้วยกันอ่ะคือมันแม่หมอก็ต้องอ่านให้ครบนะคะ หรือไม่เช่นนั้นค่ะบางคนปุตตะแปลว่ากิ๊กอ่ะถ้าใครมีกิ๊กปุตตะคือกิ๊กถอยหลังในภพอริก็แปลว่าทีนี้พอเดินเป็นปกติหยุดนิ่ง ถ้ามีถ้าถ้ายังเคลียร์ไม่จบเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่สักนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แปลว่าแต่ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่เข้ามาเนี่ย เราอาจจะมีโอกาสที่จะได้เคลียร์เนี่ยห้าเหรียญเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้เคลียร์สิ่งที่เป็นส่วนเกินนะคะ รักเรามันต้องมีสองคนอะไรประมาณนี้เนาะสามดาบเนี่ยนะคะ อืมเพราะมิเช่นนั้นเนี่ย Seven of Swords คือหรือคุณอาจจะไปเจอเอง คุณอาจจะไม่ได้ยินคุณหรือคุณอาจจะไปเห็นเองอะไรประมาณนี้ หรือจะมีคนมาบอกคุณ แต่ขอให้คุณใช้สติเนาะนะคะ ตั้งสติแล้วก็คุยกันแบบด้วยเหตุด้วยผลนะคะ Queen of Swords Queen of Swords คือบางครั้งเมื่อเข้าสู่ราศีพิจิก พุธที่อยู่ในราศีพิจิกมีสองแบบ อย่างที่บอกแหละว่า ไม่เราได้ยินใครพูดเรื่องของคนอื่น ก็คือเราพูดเรื่องของคนอื่นด้วย อย่างนี้ค่ะ เหมือน gossip อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ผลดี เพราะราศีพิจิกคือดาวแห่งความเป็นเรือนภพมรณะของดวงเมืองดวงโลกเนาะ ดวงเมืองดวงโลกมันแปลว่า ถ้าพูดแล้วมันก็จะจบสิ้นนึกออกไหมคะ Queen of Swords บางทีอาจจะพูดตรง เพราะเขาเป็นบ้านของพระอังคารเนาะ พูดตรงนะคะ พูดตรง อย่างเหมือนบางทีแม่หมอก็รู้สึกเหมือนกันว่าเวลาเดือนนี้ที่อ่านอ่านอ่านอัดคลิปเนี่ยแม่หมอก็พูดตรงอยู่เหมือนกัน <laughs> นะคะต้องขออภัย ก็ประมาณนี้นะคะ เรามองว่า มันเหมือนมันเหมือนตัวเราอาจจะแบบ เราจะได้โชคอะไรบางอย่างแบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะจากหลังวันที่ สิบหก พฤศจิกายนดาวที่เข้ามาเนี่ย โชคเรื่องงานโชคเรื่องตัวตนของคุณนะคะแล้วก็เป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับ ได้ของอะไรบางอย่างอะพันธุ อืมแล้วก็คู่ครองของคุณอาจจะนำโชคลาภมาให้ด้วยนะคะจากตอนแรกแบบโหใช้เงินเยอะมากนะคะตอนนี้เป็นควีนแล้วค่ะนะคะแล้วก็พร้อมลุยด้วย <laughs> เป็นควีนแล้วก็พร้อมลุยด้วยนะคะแล้วก็พยายามอย่าคิดมากเนาะนะคะมันจะค่อยๆดีขึ้นใครที่มีปัญหา สองสาม คนนะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะแล้วก็ตัดสินใจเหมือนกันนะคะประมาณนี้แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกันย์ทุกคนเลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะเดือนนี้มีดาวย้ายแค่สองครั้งนะคือดาวศุกร์อาทิตย์แม่หมอไล่หมดแล้ว มันเดือนนี้อ่านดาวง่ายมากเดือนที่แล้วดาวย้ายหกครั้ง ไม่รวมดาวถอยหลังทีนี้ ตอนนี้นะคะพฤศจิกายนเนี่ยจะมีดาวเดินผิดปกติเพิ่มมานะคะก็คือดาวประจำตัวของคุณพูดไปแล้วเนาะแล้วก็ดาวอังคาร ในวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนอังคารของคุณคือดาวสหัชชะและมรณะในภพเรือน ลาภะที่เป็นนิจ นะคะที่เป็นนิจคืออ่อนกำลัง อ่ะสหัชชะจะถอยหลังสิ้นเดือนนะคะแล้วก็มรณะข้อดีมรณะลาภะก็คือ สิ่งที่มันจะเสียหายค่ะที่มันจะเกิดขึ้นในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับสังคมอ่ะมันก็จะล่าช้า ถอยหลังไปว่าล่าช้าเนาะ แต่สหัชชะการเดินทางอาจจะติดขัดนิดนึงหรืออาจจะล่าช้าอาจจะมีการเปลี่ยนแผนอันนี้ให้เตรียมตัวนะคะล่วงหน้า แพลนที่แพลนว่าจะเดินทางนู่นนี่นั่นอาจจะล่าช้านะคะ ทีนี้ดาวทั้งหมดนะคะมีสิบดวงเนาะตอนนี้ครึ่งกระดานนะคะห้าดวงถอยหลังหมดเลยเดินผิดปกติ เพราะฉะนั้น Virgo นะคะกันย์ ราหูที่เล็งลัคนาคุณไม่ทำให้คุณเป็นอะไรหรอกเพราะตอนนี้จากนี้เป็นต้นไปแม่หมอจนถึงสิ้นปีถึงปีใหม่เรามองว่าคุณผ่านแล้วคุณชินมาแล้วปีหน้าดาวเสาร์จะโคจรเข้ามาเล็งลัคนา เสาร์มาเล็งลัค พินทุบาทก็ส่วนพินทุบาทเพราะราหูก็มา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 ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะแต่ดาวเสาร์อ่ะจะดีกว่าราหูนิดนึงเพราะเขามาจากภพเรือนที่ดีและเป็นเจ้าเรือนและได้อุดมเกณฑ์ด้วยอุดมนาราเกณฑ์จรนะคะดาวเสาร์อืม เพราะฉะนั้นอ่ะ บอกใบให้พฤหัสก็จะเข้าเรือนการงานกับคุณนะปีหน้านะคะ สิ่งที่เรากำลังจะบอกคุณว่าณตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการ ตั้งรับนะคะแล้วก็ประคับประคอง ชีวิตเราให้ผ่านสถานการณ์ที่ตอนนี้ ดาวเราดาวเงินมันอยู่ในภพเรือนที่ดี มันดีกว่าครึ่งปีแรกเพื่อนๆจะถามว่ามันดีสุดไหมมันอาจจะยังไม่ดีที่สุดมันอาจจะต้องรอปีหน้า นะคะรอปีหน้าให้ดาวราหูออก ปีหน้าจะเป็น feel feel แบบอารมณ์ประมาณว่าฟ้าเปิดสำหรับแม่หมอนะยังมองว่าฟ้าเปิดแม้ว่ามันจะเปิดแบบไม่ได้สว่างสุดเพราะเสามาเล็งเนาะ แต่เขาก็มาด้วยความเป็นเจ้าเรือนที่ดีอะ อ่าอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอมองว่าชาวกันย์นะคะควีนถือเหรียญดาวการเงินปังปังไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะคะจนถึงประมาณเมมีนาเมษา Money knock everything นะคะเพื่อนๆนะ <laughs> อยากจะบอกแบบนี้ Money knock everything นะคะก็เตรียมเงินไว้นะคะตอนนี้ก็ดาวบุญกุศลเริ่มส่งผลแล้วนะคะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครึ่งเดือนหลังพฤศจิกาเล็งพฤหัสมุมนี้ค่ะจะทำให้สิ่งอะไรต่างๆเนี่ยมันปัดเป่าไปได้เยอะเลยนะคะคู่ครองก็หันหลังกลับมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากขึ้นปัญหาที่มีจะมีโอกาสตัดสินใจแก้ไขให้มันจบสิ้นไปเนาะนะคะประมาณนี้ค่ะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกันย์ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะได้รับข้อความไม่ดีใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะนี่คือการทำนายรวมค่ะหากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยค่ะรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ